สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สนับสนุนทุนงานวิจัยแก้ปัญหาภัยแล้ง ต้านภัยธรรมชาติ จากผลงานโครงการวิจัย เรื่อง ธนาคารน้ำใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดินของเรานะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยน้ำจะไหลเป็นร่องเลยครับแล้วทำให้ มีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับหลังจากทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ย ตรงนี้คือจะฝนเนี่ยคือน้ำจะหายหมดเลยจะไม่มีไหลตามทางมาตลอดนะครับแล้วก็ส่วนที่เห็นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของท่ออากาศนะครับ ระยะ250 เมตรเนี่ยจะมีท่อเนี้ยอยู่ที่25 เมตร ระยะที่25 เมตรนะครับจะ1ชุดนะครับเป็นการเติมเขาเรียกว่า ระบายอากาศ ขุดลึก2 เมตรกว้าง1.50 เมตร อันนี้จะเป็นระบบ
ตลอดแนวครับ
ของระบบใหญ่ก็คือจะเป็นอบต.มาทำให้ นะครับถ้าเป็นระบบแบบครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นระบบเล็กๆอันนี้คือระบบใหญ่เลยคือใช้แมคโครขุดแล้วก็ใช้หินใหญ่ในการใส่ ครับ ข้างล่างจะเป็นหินเบอร์2ถัดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นหินพระว่าแล้วก็ถึงจะใส่หินเบอร์3-4ทับหน้าไปแต่ถ้าใส่หินละเอียดกว่านี้ปุ๊บเนี่ยจะตันเร็ว
ตำบลถ้ำสิงห์นี่ไม่จำเป็นจะต้องทำลึกกว่านี้ ครับเพราะว่าการซึมซับน้ำนี่ค่อนข้างดีเพราะว่าดินที่นี่ เป็นดินที่ไม่มีปัญหาเรื่องดินดาน นะครับดินดานไม่มีที่นี่คือส่วนใหญ่ระบบปิดระบบครัวเรือนเนี่ยจะทำในลักษณะของหมู่6เมื่อกี้ครับจะทำคือเพื่อระบายน้ำ
ทำเพื่อ
นะเป็นจุดแรกเลยจุด
น้ำท่วมขัง
สำคัญน้ำท่วมขัง
เพราะว่าปกติเนี่ยน้ำขุดบ่อไปก็มีน้ำอยู่แล้วแถวนี้
ระบาย มีครับเจาะบาดาลส่วนมากที่นี่ก็จะมีบาดาลบ้านละประมาณ2บ่อ เจาะไปก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ40เมตรถึง50เมตรก็จะเจอน้ำละ เพราะฉะนั้นการทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยถ้ามองกันให้ดีๆเนี่ย เราระบายน้ำลงสู่ชั้นบาดาลเนี่ย ถ้าทำกันทุกครัวเรือนนะครับทำกันเป็นจำนวนมากนะ
น้ำมันก็เติมอยู่ตลอด
น้ำจะเติมเยอะมาก
คุณโภคินเขาทดลองมาแล้ว สมัยที่ยังไม่มีธนาคารน้ำ พูดถึงค่าใช้จ่ายในคนต้องเปิดสปริงเกอร์ทุกวัน
ต้องรดน้ำ
7 วันนี่เต็มที่ ทีนี้พอมีธนาคารน้ำความชุ่มชื้นมันยังอยู่ลดอยู่ประมาณเหลือว่าสัก4 วันได้
ใช่ฮะเราทิ้งช่วงว่างเราทิ้งระยะห่างได้
ต่อสัปดาห์หนึ่ง นี่คือเราลดค่าใช้จ่ายโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ นะครับเพราะว่าเราเปิดน้อยลงจาก7 วันกลายเป็น4 วัน
คือธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดเนี่ยมันจะสร้างความชื้นของตัวมันเอง
แรงเหวี่ยง
มันจะแพร่กระจายได้
ประมาณ 10-20 เมตรรอบๆจะชุ่มชื้นหมด
แล้วอย่างหนึ่ง ชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาประสบปัญหากับระบบรากเน่าโคนเน่าของทุเรียนครับโรคพืช เขาก็หันมาทำคนที่ทำเขาก็ประสบผลสำเร็จนะ
3